สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็น scope ในลักษณะของท้ายปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวานี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญหนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The World Page of Swords นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Judgment ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษเพิ่มเติมกันนะครับ มีไพ่ใบนี้ตกลงมานะครับก็คือเป็นไพ่ The Sun The Emperor นะครับ The Moon สี่ดาบ ใบสุดท้ายนะครับแถวล่าง Six of Cups อิทธิพลใต้สำหรับ ไพ่ Eight of Swords เนาะทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะ ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโอเคสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับบอกเลยว่าโอกาสของตัวคุณเองกำลังจะมานะเท่าที่ดูกำลังจะมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็โอกาสนะครับแล้วก็รวมถึงในลักษณะของการไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีมันอาจจะมีโอกาสที่ตัวเราเองนะครับก็อาจจะได้เดินทางไกลบางคนอาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาหรือไป ต่าง จังหวัดนะครับต่างประเทศแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นการส่งท้ายปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่ถูกไหมครับเพราะคำพยากรณ์นี้คือตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนาะเป็นส่งท้ายปีพอดีมันก็อาจจะทำให้เราอาจจะอยากเดินทางแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับมีไพ่ The World เกิดขึ้นมันต้องมีโอกาสแหละอย่างน้อยไปต่างจังหวัดอย่างมากสุดก็ไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นช่วง high season ของทางภาคเหนือและภาคอีสานถูกไหมครับที่มันจะมี feel ฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยหรือจะไปต่างประเทศเลยนะไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีโอกาสไปได้ทั้งนั้นแหละที่จะทำให้ตัวเราเองพักผ่อนหย่อนใจนะครับ Six of Cups เนาะบางครั้งเราก็อยากจะไปเปิดหูเปิดตาไปทำอะไรที่มันมีความรู้สึกแบบ relax ชาร์จแบตชาร์จพลังงานนะครับหรือพยายามผ่อนคลายสิ่งต่างๆก็น่าจะดีและในช่วงครึ่งหลังเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษบอกเลยว่าการงานของคุณค่อนข้างเด่นปังดังมากนะครับมีไพ่ The Sun เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไพ่ Emperor The Emperor นะครับกับไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่มาบอกเลยว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษกำลังจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีอิทธิพลของดาวการงานของชาวราศีเมษคือดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในภพเรือน ลาภะถอยหลังลงไปในภพเรือนลาภะแล้วไป หยุดแล้วก็ไปกุมกับดาวราหูเพื่อนเกอนะครับอยู่ในภพเรือนลาภะเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยทำให้เสาร์กับราหูเนี่ยโคจรร่วมกันเนี่ยในตำแหน่งเกษตรบดีแล้วยังได้ตำแหน่งที่เป็นดาวคู่มิตรกันคู่มหามิตรใหญ่ด้วยนะครับดังนั้นจะได้โอกาสได้สิ่งดีๆได้มิตรนะครับหรือได้คนคอยช่วยเหลือนะเกื้อกูลกันดีขึ้น คืออยากจะบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยบอกเลยว่าถ้าจะไปขุดทองคำว่าไปขุดทองไม่ได้แปลว่าไปขุดทองจริงๆนะครับสมัยก่อนมันต้องไปขุดทองจริงแต่สมัยนี้เนี่ยถ้าทางโบราณเนี่ยทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่าไปขุดทองหมายถึงว่าเช่นคุณจะไปขุดทองทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศมันจะมีโอกาสเข้ามาแบบนั้นก็ได้หรือนะครับตัวเราเองอาจจะได้รับในลักษณะของการ เชื่อใจไว้ใจจากเจ้านายหรือว่าได้รับการ โปรโมทการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งต่างๆอะไรแบบนี้มันจะมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีก็ถอยหลังขึ้นไปนะครับอยู่ในภพเรือนสหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อการสื่อสารต่างๆอะไรแบบนี้นะครับค่อยเป็นค่อยไปบริหารจัดการไปนะแล้วคุณจะโดดเด่นในท่ามกลางคนหมู่มากมากขึ้นทำให้เราเนี่ยโดดเด่นแล้วก็มี ความปังมากขึ้นนะครับได้รับการสนับสนุนไพ่ Emperor คือสุดยอด ขุนศึกที่สำเร็จศึกน่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ความสำเร็จมาพร้อมกับ The Sun ก็คือชัยชนะความสำเร็จนะครับและมีลูกน้องหรือมีบริวาร backup ที่ดีอะไรประมาณนี้นะก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับในช่วงเดือนธันวาเพราะดาว ปุตตะคือดาวบริวารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะอยู่ในตำแหน่งราศีธนูนะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะเป็นตำแหน่งภพสุภะสุภะแปลว่าเจริญเติบโตนะดาวปุตตะเนี่ยคือการลงทุนแล้วก็ในลักษณะของเด็กหรือบริวารเนี่ยจะ นำมาซึ่งความสำเร็จหรือ สิ่งดีๆหรือแบ่งเบาภาระของเราได้เยอะมากประมาณนี้นะครับมันก็จะเกิดความสำเร็จแต่มันจะมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของอารมณ์และโทสะของตัวเองนิดหนึ่งนะครับเพราะมันอาจจะมีปัญหามีประเด็นในลักษณะของการที่เราอาจจะมี แรงเปราะบางในเรื่องของความตึงเครียดกับในเรื่องของปัญหาหลายๆส่วนเข้ามาบ้างทำให้เราอาจจะได้รับความกดดันหรือ ปัญหาในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปรับและแก้ไขปัญหาไปให้ได้แต่สุดท้ายมันจะแก้ได้เพราะมันมีไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ The World The World เนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุด หรือการที่เราอาจจะแบบเหมือนมาถึงนะจุดความสำเร็จแล้วมันก็จะ ปลดล็อกตรงนั้นแล้วก็แก้ไขปัญหาไปให้ได้นะครับและ The Sun ก็คือความสำเร็จอยู่แล้วแต่ก่อนที่มันจะปลดล็อกได้นี่สิมันอาจจะทำให้ตัวเราเองอาจจะต้องอดทนต่อสู้ไปก่อนบางครั้งเราก็อาจจะมืดแปดด้านบ้างเพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังทั้งคู่เลยนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวแห่งความ ยุติธรรมหรือสิ่งดีๆเนี่ยนะครับถอยหลังไปเนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงแรกนะครับส่วนดาวเสาร์ก็เหมือนกันถอยหลังก็จะมีปัญหาในช่วงแรกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบมืดแปดด้านในช่วงขณะหนึ่งนะแล้วเราทำให้เราวิตกกังวลในเรื่องของปัญหาและตัวตนของเราก็ไปร่วมกับอาทิตย์อีกมันก็เลยทำให้มีความขัดแย้งในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับใครที่ทำงานกับเอ่อ เจเนอเรชันใหม่อันนี้ไม่ได้มาบาดหมางหรือไม่ได้มาโจมตีเด็กเจเนอเรชันใหม่นะครับแค่บอกว่าเราจะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของเจเนอเรชันเกิดขึ้นเช่นความเหลื่อมล้ำในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราไปด้อยค่าเขาหรือเขาด้อยค่าเราแต่มันจะเป็นปัญหาในลักษณะของความที่หาจุดกึ่งกลางระหว่างเจเนอเรชันไม่ออกถูกไหมครับคือเราอาจจะไปทำงานกับรุ่นน้องที่แบบใหม่ในวงการมากเลยแล้วเด็กในวงการใหม่เขาก็มั่นใจในตัวเองมากอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบทำให้เขากับเรามีการบับกันขิงกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เกิดลักษณะของความแบบซีเรียสจริงจังและหาทางออกได้ลำบากวิธีเดียวคือคุณต้องรู้จักผสมประสานและคุณจะต้องไป คือจริงๆแล้วอะครับมันจะต้องมีเกร็ดมีเคล็ดมีทริคนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเรายอมปรับตัว ถ้าเรายอมที่จะ ถอยห่างกันคนละก้าวหรือ ฟังเหตุผลของกันและกันหน่อยมันก็จะลดความเหลื่อมล้ำลงไม่ได้แปลว่ามันจะโอเคทุกอย่างเพราะเราเกิดมาในยุคสมัยที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยทำงานกับเจเนอเรชันใหม่ได้เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าเจเนอเรชันใหม่เขามีไฟเขามี เทคโนโลยีนะครับที่ back up ไว้อย่างเข้มแข็งแต่คนที่เป็นเจเนอเรชันเก่าเนี่ยแน่นอนคุณอาจจะเล่น ไลน์ Facebook เล่นอะไรแบบนี้เป็นแต่มันก็แค่เล่นเป็นอะแต่เด็กเจเนอเรชันใหม่อะเขารู้มากกว่านั้นน่ะถ้าเราเอาสิ่งที่เขารู้อะเอามาประดับ adapt ได้อะแต่เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่เก่าประสบการณ์เท่ากับคนรุ่นเก่าที่เคยเจอมาผ่านร้อนผ่านหนาวมาแต่ถ้าเราเอาสองเจเนอเรชันเนี้ยมาผนวกมา Merge กันให้ได้มาผสมผสานกันให้ได้นะครับมาอยู่ในจุดกึ่งกลางให้ได้เนี่ยมันจะไปรุ่งมากๆเลยบอกเลยนะครับว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่ายถ้าเกิดคุณยอมรับกับสิ่งต่างๆมันจะปรับตัวได้เร็วมากนะครับถึงบอกว่าคุณต้องควบคุมอารมณ์ให้มากขึ้นเพราะเราอาจจะมีปัญหากับเด็กได้นะครับมีไพ่นี้เลย Page of Swords บางครั้งเราอาจจะมีแบบ generation ที่เป็นเด็กเนี่ยนะครับเขาอาจจะดื้อหรือหัวแข็งกับคุณได้เป็นลูกน้องแต่หัวแข็งหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณรับฟังคุณจะเห็นมุมมองหลายๆอย่างเพราะเด็ก generation เขาจะหาจุดที่มันเป็นแบบ generation ใหม่อ่ะเขาหา gap ใน generation ใหม่ได้อ่ะไอ้ตัวเราอ่ะมันจะหา generation เก่าได้ถูกไหมครับถ้าเราผสมผสานแล้วเราฟังในจุดแล้วเอามารวมกันได้อ่ะบอกเลยว่ามันมีแต่ บวกกับบวกอ่ะมีแต่แบบ positive อ่ะแต่ถ้าเกิดเราเอาแบบด้านลบมันลบมาสู้กันเนี่ยมันก็จะกลายเป็น negative หมดเลย ถูกไหมครับถ้าเราเปิดใจเรารู้ว่า generation ใหม่ต้องการอะไรเราเอาสิ่งเหล่านั้นมา adapt มาใช้หรือเรียนรู้จากเขาคุณจะได้ความรู้ใหม่ๆจากสิ่งที่เด็ก generation ใหม่ได้นะครับอันเนี้ยมันเป็นความใจกว้างเราก็ต้องบอก generation เก่าเออ generation ใหม่ด้วยว่านะครับ generation เก่าเราเจออะไรมาบ้างคุณอาจจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งใหม่แต่สิ่งเก่าที่คุณเคยไม่เคยเห็นมามันอาจจะก้าวพลาดหรือมันอาจจะแบบว่าขาดประสบการณ์อันเนี้ยคุณก็ต้องสอนหรือคุณก็ต้องแบบบอกยอมรับกันและกันอะนะครับวางอีโก้ลงแล้วทุกอย่างมันจะไปต่อได้เนาะเพราะว่าบอกไว้เลยนะมี Emperor มาบางครั้ง Emperor เนี่ยเป็นสำเร็จที่เสร็จศึกเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยฟังใครเนาะเอออันนี้เราก็ต้องยอม soft ยอมอ่อนลงบ้างมันก็น่าจะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นนะครับเนาะอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจก็จะหลุดพ้นไปจาก judgment judgment คือการปลดปล่อยการหลุดพ้นนะครับนี่ไพ่ใบนี้ Six of Cups เนี่ย New Generation จะช่วยคุณได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะบางทีคุณเจอประสบการณ์ที่เยอะแต่โลกมันไปมันไปไกลมากกว่าสิ่งที่คุณเจอแต่เด็กสมัยใหม่เขาเติบโตมากับ กับ generation ใหม่อ่ะมันก้าวทันแต่เราก้าวไม่ทันอ่ะแต่เขาเกิดมาเขาซึมซับเขาเห็นในในจุดนั้นเขาต่อยอดได้ไวกว่าแต่เราเป็น เป็น old generation หรือเป็นเอ่อ generation เก่าน่ะมันอาจจะต้องรับฟังในบางสิ่งบางอย่างของ new generation หน่อยมันก็น่าจะดีนะครับเนาะมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่ดีไปซะทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าตัวเราเปิดหรือไม่เปิดนะครับประมาณนั้นเลยนะอ่ะทีนี้ยังไม่พอนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่บอกว่านี่ยังมีความการเงินเนาะการเงินเนี่ยของชาวราศีเมษเนี่ยเด่นแล้วก็ปังอยู่พอสมควรเลยมีหนึ่งเหรียญนะครับมี Queen of Pentacles นะครับมีโอกาสมีลาภลอยนะแต่เราไม่ได้มาสนับสนุนการซื้อลาภลอยนะครับแค่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมี ลาภลอยได้หรือคุณมีโอกาสที่จะมีการเงินที่มีโอกาสมั่นคงที่ดีมีโอกาสที่จะมีเงินสิ่งดีๆบางคนได้เบี้ยเลี้ยงได้โบนัสค่อนข้างเยอะสำหรับชาวราศีเมษนะครับเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่โชคดีนะที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอๆอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนที่เปิดรับและกล้ายอมรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นอาจจะทำให้เรามีโอกาสมากในเรื่องของการเงินแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินได้ดีขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ